สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ คลิปนี้คนรักเกษตรก็ยังคงพาเพื่อนๆมาพบกับไม้ในกลุ่มแคคตัสหรือว่าไม้กระบองเพชรนั่นเองนะครับ ไม้พวกนี้ก็มีถิ่นกำเนิดมาจาก อ่าป่าทะเลทรายนะครับ ก็ไม้พวกนี้จะทนแดดได้ดี ไม่ต้องการน้ำเยอะเป็นไม้ที่ปลูกเลี้ยงง่ายนะครับ แล้วก็เจริญเติบโตได้ดีในบ้านเรานะครับ ก็ ตัวนี้เป็น Mammillaria ขนนกเหลืองนะครับ ก็เป็นแคคตัสในกลุ่มแมมนะครับ ก็เนี่ยครับคลิปที่แล้วก็ทำแมมขนนกขาวไปนะครับ วันนี้ก็มาเป็นคิวของแมมขนนกเหลือง ก็จะต่างกันที่ขนหรือหนามสีเหลืองนะครับ เนี่ยครับอันนี้จะเป็นหนามสีเหลืองนะครับ ในคลิปที่แล้วจะเป็นหนามสีขาว ก็ ลักษณะคล้ายกันทุกอย่างนะครับ จะต่างกันที่หนาม วันนี้จะมาแสดงวิธีการแยกกอนะครับ เพราะว่าเขามีหน่อออกมาแล้วครับ แล้วหน่อของเขาก็มีขนาดใหญ่ด้วยนะครับ ซึ่งกระถางอยู่ในกระถางสองนิ้วเนี่ย ต้นเขาเบียดกันนะครับ ผมก็จะมาเพิ่มจำนวนต้นด้วยการแยกกอหรือว่าแยกหน่อนั่นเองนะครับ มาดูกันนะครับแมมขนนกเหลืองนะครับ เป็น แคคตัสเป็นแคคตัสสายพันธุ์ที่สามารถให้ดอกได้เร็วนะครับ ซึ่งดอกเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณสามสีด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นสีเดิมๆก็จะเป็นสีชมพูแล้วก็สีขาวอ่าแล้วก็ได้จากสีที่ได้จากการผสมของสีชมพูและสีขาว ก็อาจจะเป็นสีทูโทนนะครับ สีออกชมพูอ่อนๆที่ แซมด้วยสีขาวนั่นเองนะครับ เป็นอ่า แคคตัสสายพันธุ์สายพันธุ์ Mammillaria ก็ ออกดอกดีนะครับ สายพันธุ์นี้ออกดอกดีออกดอกง่ายนะครับ แค่ระยะเวลาแค่ปีกว่าๆสองปีก็มีดอกแล้วนะครับสำหรับ แคคตัสตัวนี้อ่า ซึ่งข้อสำคัญที่ การปลูกแคคตัสนะครับ ก็อยู่ที่การผสมดินปลูกนี่แหละครับ ดินปลูกก็ ใช้ดินโดยทั่วไปนะครับ ใช้ดินร่วนโดยทั่วไปที่มีความละเอียดนะครับ อ่าแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับการปลูกแคคตัสนะครับ เราต้องเติมเม็ดทรายลงไปนะครับ เม็ดทรายหยาบนะครับ หรือว่าทรายทรายก่อสร้างนี่แหละครับ ทรายก่อสร้างหยาบๆนะครับ มาผสมลงไปด้วยนะครับ ทางนี้ก็เพื่อที่จะ ให้ดินที่เราปลูกแคคตัสตัวนี้นะครับ มีความโปร่ง มีความร่วนซุย น้ำสามารถไหลผ่านได้ดีนะครับ น้ำไม่ขัง แค่นี้ก็จะทำให้แคคตัสของเราเติบโตได้ดีนะครับ แต่ถ้าเรามี อาจจะใช้เป็นวัสดุตัวอื่นนะครับ แทนทรายก็ได้นะครับ อาจจะเป็นพวกเพอร์ไลท์หรือว่าพวกหินภูเขาไฟ อ่า วัสดุเหล่านั้นก็จะมีราคาสูงนิดนึงนะครับ ราคาสูงนิดนึงเมื่อเปรียบเทียบกับ อ่า พวกทรายนะครับ พวกเพอร์ไลท์ พวกหินภูเขาไฟจะมีราคาสูง อ่า อันนั้นก็หากใครมีทุนเยอะก็สามารถที่จะนำมาผสมกับดินปลูกแคคตัสได้เลยนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะใช้แค่ทรายตัวเดียวนะครับ มาผสมกับดินที่ผมเตรียมไว้ ก็เป็นดินปลูกต้นไม้โดยทั่วไปนะครับ ร่อนเอาแต่ที่ละเอียดผสมด้วยทรายและก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ผสมกับ เอ่อ สตาร์เกิลจีนะครับ สตาร์เกิลจีนี่ก็เป็นตัวสำคัญเหมือนกันนะครับ ที่จะทำให้การปลูกแคคตัสของเราเนี่ย ปลอดภัยจากพวก เพลี้ยพวกแมลงนะครับ ที่จะมาเกาะ กินน้ำเลี้ยงจากลำต้นของแคคตัสของเรานะครับ เพราะว่าแคคตัสเนี่ยเป็นไม้อวบน้ำนะครับ ดังนั้นทำให้ ง่ายต่อ ทำให้พวกแมลงหรือพวกเพลี้ยมาเกาะได้โดยง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นการป้องกันไว้ก่อนนะครับ ป้องกันโดยการเติมสตาร์เกิลจีลงไปในการผสมดินปลูกเลยนะครับ ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ วันนี้ก็จะแยกออกจากกระถางเดียวนะครับ แยกออกเป็นสองกระถาง เป็นการเพิ่มจำนวน เป็นการแยกหน่อหรือว่าแยกกอนะครับ ซึ่งแมมขนนกเหลืองก็เป็นสายพันธุ์ที่มีความนิยมพอสมควรนะครับ เนื่องจากว่าเขาแตกกอแตกหน่อได้เร็ว และก็ความสูงไม่มากนักนะครับ ก็เป็นสายพันธุ์ที่ให้ดอกดีให้ดอกเร็วนะครับ อ่า ส่วนการที่จะเลี้ยงให้ได้ดอกดีนะครับ ก็ต้องให้แคคตัสตัวนี้เจอแดดนะครับ เจอแดดวันหนึ่ง อย่าให้ต่ำกว่า ห้า ชั่วโมงนะครับ ถ้าเยอะกว่า ห้า ชั่วโมงก็ยิ่งดีนะครับ แต่การ การที่เราให้เจอแดดนะครับ เราก็ควรใช้เป็นสแลนพรางแสงนะครับ ถ้าเจอแดดเต็มๆเลยก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ ควรพรางแสงสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะทำให้นะครับแคคตัส Mammillaria ขนนกเหลืองตัวนี้เจริญเติบโตได้อย่างดี แล้วก็สวยงาม และก็มีดอกให้เราชมตลอดเลยนะครับ เป็นแคคตัสที่ออกดอกได้ดี ออกดอกได้เยอะ ออกดอกได้ดกที่สุด ใน ตระกูลแคคตัสเลยนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็น แคคตัสสายพันธุ์ที่น่าปลูกน่าเลี้ยงอีกตัวนะครับ ให้หน่อเร็วให้ดอกดี ส่วนการขยายพันธุ์อีกวิธีนะครับ ก็สามารถทำได้ด้วยการเพาะเมล็ดนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะพูดถึงการแยกหน่อหรือว่าแยกกออย่างเดียวนะครับ แคคตัสก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ให้เราเลือกปลูก สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า หากเพื่อนๆอยากจะ อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับแคคตัสสายพันธุ์อะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ